สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Wilds Video ครับผมกลับมาต่อกันกับอีกหนึ่งอาวุธนะครับอีกหนึ่งอาวุธที่เล่นสนุกมากในเกม Monster Hunter เลยอาวุธชิ้นนี้ก็คือ Switch Axe นั่นเองนะครับเป็นอาวุธที่มีความสามารถในการเปลี่ยนเป็นโหมดขวานและโหมดดาบนะครับ Switch Axe ในภาคนี้มี mechanic เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างครับผม ก่อนอื่นเรามาดูทางฝั่งของโหมดขวานกันก่อนดีกว่านะครับ combo การโจมตีของเขาก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับเขาจะไม่ได้ตีเหมือนในภาคอื่นๆแล้วนะครับ combo สามเหลี่ยมก็เป็นประมาณนี้นะครับสุดท้ายปิดด้วยการหมุนขวานนะครับ ส่วน combo วงกลมนี่ยังเหมือนเดิมนะครับเป็น Axe Swing กดไปได้เรื่อยๆจนกว่า stamina เราจะหมดเลยนะครับถ้าเรากดสามเหลี่ยม มันจะเป็นการชาร์จขวานนะครับเหมือนในภาค Rise แล้วก็ในภาค World ด้วย แต่ว่าในภาคนี้เนี่ยเขาชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับเราเหวี่ยงแค่2ครั้งแล้วเราก็ ชาร์จได้เลยครับผม2รอบนะซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ สับได้เลยครับผมซึ่งโหมดขวานเนี่ยพอมันชาร์จติดขวานแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีส้มด้านล่างซ้ายในเกจของเรานะครับมันจะทำให้เราตีในโหมดขวานแรงขึ้นนิดหน่อยนะครับรวมไปถึง มันจะทำให้เราติดแอมในโหมดดาบง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งท่าในโหมดขวานที่ดีมากๆนะครับนั่นก็คือท่า Rising Slash ของเขานั่นเองมันเป็นท่า Offset Attack ของโหมดขวานนะครับ Switch Axe เนี่ยมันจะมีทั้ง Offset Attack และจะมี Counter ด้วยนะครับซึ่งในโหมดขวานเนี่ยเราจะทำได้แค่ Offset Attack นะครับโดยการเสย กดสามเหลี่ยมวงกลมพร้อมกันถ้ามันไปตรงกับจังหวะที่ monster โจมตีขึ้นมาใส่เราเนี่ยมันก็จะสวน monster ไปนะครับหลังจากนั้นถ้าเรากดสามเหลี่ยมหรือวงกลมเนี่ยมันก็จะตามด้วยการเข้าไปสับขวานนะครับซึ่งท่านี้เนี่ย มันจะเหมือนกับท่าเหวี่ยงขวานของเรานะครับที่จะทำการชาร์จขวานด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนไปเป็นโหมดดาบเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับเรากดหน้าตีหรือว่ากด R2 นะครับเปลี่ยนจากขวานไปเป็นดาบจากดาบไปเป็นขวานได้เหมือนเดิมนะครับ วิธีการเปลี่ยนเนี่ยก็คือเหมือนเดิมนะครับในโหมดดาบเนี่ยเวลาเราโจมตีเราจำเป็นจะต้องใช้ตัว switch gauge ของเรานะครับจะเห็นได้ว่าไดหลอดข้างบนอ่ะอันนั้นอ่ะคือ switch gauge นะครับซึ่งมันเป็นพลังงานที่เราจะใช้ ในการใช้ดาบของเรานะครับถ้าเราใช้ดาบเนี่ย switch gauge ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ พอหมดเราก็จะใช้โหมดดาบไม่ได้นะครับเราก็ต้องกลับไปเป็นโหมดขวาน ซึ่งการโจมตีในโหมดขวานเนี่ย ทุกอย่างนะครับถ้าเราไปตีโดน monster มันก็จะเป็นการเพิ่มตัวของ Switch Gauge นั่นเองนะครับเป็น mechanic หลักของตัว Switch Axe เลย รวมไปถึงภาคนี้ถ้าเราเก็บอาวุธเนี่ยตัว Switch Gauge ของเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับมันจะ regen ขึ้นเรื่อยๆของมันเองเลยโดยที่ไม่ต้องตีนะครับ โอเคต่อมาเรามาดูทางฝั่งของโหมดดาบกันเลยดีกว่านะครับว่ามันมี mechanic อะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง ถ้าเราเอาดาบเราออกมาเนี่ยวิธีการตีของดาบเขาก็ยังเหมือนเดิมนะครับถ้าเรากด combo สามเหลี่ยมใช่ไหมมันก็จะตีซ้ายตีขวานะครับตี3ครั้งแล้วก็ถ้ากดวงกลมมันจะตามด้วย Triple Slash ได้นะครับ ถ้าเราตี2ครั้งมันก็จะตามด้วย Double Slash นะครับแล้วก็มี Heavy Fury นะครับท่าที่กระโดดตีก็คือ combo คือเหมือนเดิมเลยครับผม ท่าใหม่ที่เขาใส่ให้เราในโหมดดาบเนี่ยก็คือตัวของ Release Slash นั่นเองนะครับท่าไม้ตายใหม่ของ Switch Axe เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งท่านี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างอยู่2โหมดนะก็คือเราสามารถใช้ได้ตอนดาบร้อนกับดาบไม่ร้อนนะครับถ้าเราใช้ตอนดาบไม่ร้อนเนี่ย มันจะตีไปแค่นี้นะครับมันจะชาร์จไม่ได้มันจะตีออกไปเลยนะครับแล้วมันก็จะกินเกจของเราด้วยเหมือนกัน แต่เวลาที่เราดาบร้อนเนี่ยเราจะสามารถใช้อันใหญ่ได้เลยนะครับเรากดค้างเอาไว้กด R2 กับสามเหลี่ยมวงกลมพร้อมกันนะครับ3ปุ่มพร้อมกันแล้วก็กดค้างเอาไว้นะครับซึ่งต้องบอกว่าท่านี้เนี่ยใน beta มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแต่เขาบอกว่า ในเกมจริงเนี่ยเขาปรับให้มันแรงขึ้นแล้วนะครับเพื่อความ balance Switch Axe เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ได้รับการปรับ balance นะครับในเกมจริง แต่ไม่รู้ว่ามีการปรับเปลี่ยนท่าหรือเปล่านะแต่ว่าเขาบอกว่าไอ้ท่า Release Slash เนี่ย Full Release Slash มันจะแรงขึ้นครับผม อีกหนึ่งท่าใหม่ที่สำคัญมากในโหมดดาบก็คือท่าเคาน์เตอร์ของเขานะครับท่านี้ให้เพื่อนๆคิดว่ามันใช้เหมือนกับ Four Side Slash ของดาบยาวนะครับวิธีการกดเนี่ยจะต่างกับดาบยาวนิดหน่อยก็คือจะกดเป็น R2 กับสามเหลี่ยมแต่ดาบยาวเนี่ยจะกดเป็น R2 กับวงกลมท่านี้ถ้าเรากดปุ๊บเขาจะตั้งดาบขึ้นมานะครับถ้าเราใช้ไม่โดนอะไรมันก็จะเสยดาบไปนะครับแต่ว่าถ้าจังหวะที่เรากดตั้งดาบขึ้นมา monster มันโจมตีมาพอดีมันก็จะติดเป็นเคาน์เตอร์นะครับหมุนเวียงดาบซึ่งท่านี้เนี่ยมันก็จะตามด้วยการใช้การโจมตีอื่นได้นะครับถ้ากดวงกลมมันจะกระโดดตีถ้ากดสามเหลี่ยมมันก็จะตีออกไปเป็นปกตินะครับประมาณนี้ครับผมซึ่งข้อดีของท่านี้ผมมองว่า มันมีระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับเพราะมันตั้งดาบอยู่สักพักเลยนะครับต้องเรียกว่า iframe มันกว้างแล้วกัน มันใช้ง่ายกว่าของดาบยาวนิดหน่อยนะ ผมว่านะแต่ท่าที่ใช้ยากของเขาคือ offset attack นะครับมันกว่าจะง้างออกมามันยากนะครับแล้วก็รวมไปถึงมันชาร์จไม่ได้เหมือนของดาบใหญ่นะครับมันเหมือนเอาอาวุธหลายๆอาวุธมารวมกันไอตัวเนี้ย Switch Axe อ่ะมันใช้ท่าเหมือนดาบใหญ่นะครับแต่ว่าชาร์จค้างรอไว้ไม่ได้ ไอ้ท่านี้ก็เหมือนของดาบยาวนะครับแต่ว่าดีกว่าต้องเรียกว่าผมมองว่าดีกว่าเพราะ iframe มันดูจะกว้างกว่าของดาบยาวนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ Zero Sum Discharge ของเขานั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนเป็นห่วงว่า Switch Axe เนี่ยมันยังเกาะหัวได้หรือเปล่านะครับก็คือต้องตอบว่าเกาะได้นะครับในภาคนี้อาจจะไม่มี Clutch Claw กระโดดไปเกาะแล้วก็จิ้มลงไปเลยแบบนั้นไม่มีแล้วนะครับวิธีที่เราใช้จัดการ Fatalis กันในภาค World เนี่ยน่าจะทำไม่ได้แล้วกับ Switch Axe แต่ยังใช้ Zero Sum Discharge แบบขึ้นไปจิ้มมันตัว monster ได้นะครับถ้าเราใช้แล้วมันไปโดนตัว monster รวมไปถึงถ้าจะใช้ธรรมดาระเบิดบนพื้นก็ทำได้เหมือนกันครับผม เรื่องสุดท้ายก็คือทางฝั่งของ Focus Strike ของเขานั่นเองนะครับ Focus Strike ของเขาเนี่ยมันจะมีด้วยกัน 2 รูปแบบนะครับ มันอยู่ที่ว่าตอนจบเราจบในโหมดไหนนะครับ ข้อดีของ Focus Strike ของ Switch Axe เนี่ยก็คือเราสามารถใช้ตอนที่เราอยู่ในโหมดไหนก็ได้นะครับ จะเป็นโหมดดาบก็ได้หรือโหมดขวานก็ได้นะครับ ซึ่งวิธีการตีเนี่ยมันก็จะเหมือนกันนะครับ มันก็จะตีซ้ายขวาตีซ้ายขวาเป็นกากบาทไปเรื่อยๆนะครับ และสุดท้ายมันจะใช้ท่าจบไม่ว่าเราจะอยู่ในโหมดไหน ซึ่งระหว่างที่มันตีไปเรื่อยๆเนี่ยเราสามารถกด R2 เพื่อให้มันสลับโหมดได้นะครับ ถ้าสมมุติเราอยู่ในโหมดขวาน เราอยากให้ไปจบในโหมดดาบก็ทำได้เหมือนกัน เราอยู่ในโหมดดาบให้ไปจบในโหมดขวานก็ทำได้เหมือนกัน เราอยู่ในโหมดขวาน เราเปลี่ยนไปเป็นโหมดดาบ แล้วเปลี่ยนกลับมาเป็นโหมดขวานก็ได้เหมือนกันนะครับ มันเปลี่ยนได้เรื่อยๆเลย อยู่ที่ว่าตอนจบอ่ะ มันจบที่อะไรนะครับ ถ้าเราจบที่โหมดขวาน มันจะเป็นการใช้ Overhead Slam นะครับท่าชาร์จขวานของเรานั่นเอง ซึ่งมันก็เหมือนกับการใช้ Offset Attack นะครับ มันก็จะติดชาร์จขวาน แต่ถ้าเราไปจบในโหมดดาบ มันจะเป็นการใช้ Zero Sum Discharge เล็กๆออกมานะครับ ระเบิดดาบร้อนออกมานั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้าง flexible เลยนะครับ ดีมากๆเลย ผมมองว่า Switch Axe ภาคนี้เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ และสนุกด้วย combo เขา flow ขึ้นมากเลยนะครับ มีท่าเคาน์เตอร์ถึง 2 ท่านะครับ ถึงท่าแรกอ่ะมันจะใช้ยากหน่อยนะ Offset Attack อาจจะต้องฝึกกันก่อน ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ฝึกเยอะมันเลยดูเหมือนจะใช้ยาก แต่ถ้าเคาน์เตอร์ในโหมดดาบคือใช้ง่ายมากครับผม ใช้ง่ายเหมือนเล่นดาบยาวเลย เออ เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ผมมองว่าน่าจับมาลองในภาคนี้เลยครับผม รวมไปถึงมีท่าปิดจบไอ้ Full Release Slash นี้ด้วยนะเท่มาก ไอ้ท่านี้เนี่ยจริง ๆ แล้วผมมองว่ามันกินเกจตัว Switch Gauge อ่ะค่อนข้างเยอะนะครับ เราใช้แบบตอนจังหวะจบสุดท้ายเลยอ่ะ Zero Sum Discharge ก่อนแล้วก็ตามด้วยไอ้ Full Release เนี่ยมันจะดีมากนะ พอใช้ปุ๊บหลอดมันหมดพอดี แล้วก็กลับไปเป็นโหมดขวานนะครับ เดี๋ยวตอนเกมเปิดจริง เราค่อยมาดูกันลึกๆนะครับว่า combo การเล่นจริงๆของมันเนี่ยควรจะเป็นยังไง โอเคครับผมถ้ายังไงวันนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mattmass กันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ